สวัสดีครับวิถีช่างวันนี้นะครับ จะพามาเปลี่ยนมุ้งลวดของตู้ตากอาหาร ตอนแรกก็ เป็นตู้อบ แต่คราวนี้มันอบ เราไม่มีตัวดูด เราก็เลยเปลี่ยนแผน คราวนี้น้านางก็ ไม่ค่อยพอใจ เขาบอกว่าอยากให้เป็นเหมือน แบบตากให้ลมระบายได้ดี เราก็เลยจะเปลี่ยนตัวเนี้ย แรกนี่ทำมุ้งลวดแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มันก็ชำรุดแล้วล่ะ ใช้ไปนานๆก็ชำรุด ก็เลยจะเปลี่ยนให้เป็นมุ้งลวดทั้งหมดเลย อันดับแรก มันเป็นเดือยเนี่ยของบานพับ เนี่ย แล้วก็แค่เอา มันมีพลาสติกคั่นไว้เฉยๆ เนี่ยพลาสติกเล็กๆ เล็กๆเนี่ยสวมไว้เฉยๆแล้วก็ดึงสลักมันออก ก็แค่นั้น ได้แล้วลวดเกือบทุกที่ก็เป็นแบบนี้แหละหลักการเดียวกัน ใช้งานผิดประเภทอีกแล้ว เสร็จแล้วนี่ก็ถอดออกได้เลย ส่วนลูกยิงดีเวต จินจะไม่ใช้สว่านในการเจาะออก ใช้เนี่ยสกัด เจียให้มันคมนิดนึง แล้วก็ดึงออก มันเป็นพลาสติกเฉยๆ นะครับ อันนี้สามารถเอาไปใช้ได้อีก ไม่เสียหาย มุ้ง ที่เราทำ มาจากของเก่าอลูมิเนียมก็เก็บมาจากอันเก่าๆมาประกอบ เรียบร้อย ไหนมันพับแล้วก็อย่าไปเอามันกลัวมันขาด เรียบร้อย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แต่ตัวใช้ทำมุ้งลวดอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็หาอะไรก็ได้ ของแบบ แข็งๆ กระดาษแข็ง แข็งๆหน่อย พลาสติกแข็ง เอามากดได้ แผ่นซีดียังได้เลย มุ้งลวดเดี๋ยวนี้อ่ะ พวกเขาก็แบ่งขาย แต่ก่อนเขาขายเป็นม้วน เดี๋ยวนี้เขาแบ่งขายเป็นเมตรก็มี ตามห้างใหญ่ๆที่ขายวัสดุก่อสร้าง เคยไปดูอยู่ว่า อ๋อ เขาแบ่งขายด้วย เขาขายเป็นเมตรก็มี ดังนั้นใครมุ้งลวดขาดเนี่ยทำเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ ในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ อะไรที่ทำเองได้ ซ่อมแซมเองได้ก็ทำไปเลย ของบางอย่างจริงยังศึกษาอยู่ YouTube เอาเลย แล้วก็มาลองทำเอา แต่ก็ยังว่าแหละ มันก็ต้องมีคนที่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนิดนึง ปกติต้องทุบด้านนี้ เอาสันของไม้เนี่ย ให้มันโดน อย่างน้อยมันโดนก็โดนขอบ ของอลูมิเนียมมันก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าโดนขอบมุ้งนี่ขาด เป็นอาจจะขาดได้ วัดดูก่อน โอเค นี่ผิดที่สุด เก่า ส่วนใหญ่จะเก็บของเก่ามาทำ ไอ้พวกงานที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เว้นเราไปทำใส่ห้องอะไรที่แบบทำใหม่อะไรเงี้ย ค่อยซื้อใหม่มาทำ อย่าใช้ค้อนเหล็กนะ ในการทุบ เพราะว่าโอกาสพลาดที่จะโดนมุ้งลวดเนี่ย มันจะบี้แล้วมันจะหักได้ เอาไม้ดีที่สุด โอกาสพลาดมันมี ได้แล้ว อันนี้เขาก็แบ่งขาย ซื้อของใหญ่มันก็แพงหน่อย อันนี้แบ่งขาย ตอนเด็กนี่เคยไอเนี่ยหนีบมือนะเนี่ย มือมันไม่ประสานกัน นิ้วก้อยเอาไปรองข้างล่าง กำเข้าไปหนีบมือ ช่างมันต้องมีประสบการณ์นะหนีบมือตัวเอง เกือบทุกคนแหละต้องมีบ้างล่ะ กันมันเคลื่อนเอาอีกอันเสียไว้ นะ ไป เรียบร้อย ไม่ยากเลย ไปติดตั้งกัน มีแค่สลัก หน่อย ยาก ย่างก็เริ่มเปื่อยแล้ว เสร็จ เรียบร้อย อันนี้ในส่วนด้านของด้านข้างจินตั้งใจว่า จะตัดไม่หมด จะตัดแบบนี้ เป็นกล่อง แล้วก็เอามุ้งแปะ แล้วก็เอาขอบข้างนอกนี่แหละ เป็นตัว ปิดมุ้งเลย เพราะว่าเราไม่ต้องหาพวกวัสดุมาปิดอีกทีนึง แล้วก็อาศัยตัวนี้แหละ เพราะยังไงแบบแผ่นเนี้ยก็ไม่ได้ไปถูกใช้งานอะไรอีกแล้วล่ะ ก็จะมาร์กนิดนึง ร่องมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ เวลาตัดจริงก็จะตัดประมาณสัก เซนสองเซนออก นำร่องได้ก่อน โอเค เสร็จแล้ว กรรไกรตัดสังกะสี เรามีหลายไซส์อยู่ พอ งานสังกะสีระวังที่สุดอะไอ้คมมันนี่แหละมันจะบาดไม่รู้ตัวบางครั้งอะ มันจะได้เลือดตอนแบบ อาบน้ำทีมันรู้สึกแสบอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าใส่ถุงมือก็กล้าหน่อยที่จะเอามือถลายไป เมื่อกี้ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ คราวนี้เราเอามุ้งลวดรองข้างล่างแล้วก็ทาบเพื่อจะตัด มาร์กไว้แล้ว แม่นไม่แม่นไม่รู้ โอเค ไปแล้ว แต่มันก็ราบรื่นเอง นี่เหลือตรงกลาง นี่ตัวเนี้ยในทางอยากให้ทะลุ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ ใส่ซิลิโคนเฉยๆ โอ้ ไม่ใช่เฉยๆแล้ว มันมียิงรีเวทด้วยนี่หวะ <laughs> นี่มันมีหัวรีเวทอยู่ อันนี้มะม่วงเนี่ยยายนางเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะเนี่ยลองเห็นใน YouTube เขาตากแบบนี้ แต่กินดูแล้วท่าทางจะไปไม่รอด ตากเสร็จอะก่อนกินก็ไปอบนะ เหมือนตอนนั้นทำมะม่วงกวนอะเป็นแผ่น แล้วก่อนกินก็เข้าเตาอบอีก เพราะถึงแม้ตากในตู้ก็จริงอะแต่ว่าเราก็ไม่ไว้ใจอะ กินแบบให้มันสุกๆหน่อย มันท้องเสียง่ายไง อันนี้แกเห็นเขาทำไงอยากลอง อ้าวเรียบร้อยผลงานกิน เดี๋ยวหาคนมาตรวจงานก่อน ร้อยแล้วทะลุทะลวงสองฝั่งแล้ว เนี่ยตาก ปลาตากพริกตากอะไรอะไม่กลัวแมงวันแล้ว แต่ก็ไม่กลัวแบบขึ้นฝ้าแล้วเจาะทะลุทะลวง นี่กันให้เรียบร้อย เอาผู้ตรวจงานว่าไง
คักแล้วบัดนี้
ถูกใจตามต้องการ
แบบนี้ละ
ทะลุทะลวงแล้ว
งามแล้วงามแล้ว
แล้วคิดว่ามะม่วงที่เห็ดแบบนี้สิกินได้อยู่วะเนี่ย
ได้
เอาเคลื่อนดึงไปเลยไปหาแดดเลย เพราะว่ากระจกบ่เคลื่อนแล้วล่ะ
กินได้กินได้
ผู้ตรวจงานของเราพอใจผลงานแล้ว